สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเรื่องเหลือเชื่อเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ กล่าวโดยเฉพาะเจาะจง ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการเสนอนั้น ในตอนที่เสนอ จะต้องระบุไว้ด้วยว่าอะไรบ้างที่เป็นสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และเมื่อผ่านการพิจารณารับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้ว ส่งไปพิจารณาในขั้นกรรมาธิการ เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ได้เป็นร่างของรัฐบาล ดังนั้นฝ่ายรัฐบาลซึ่งคุมเสียงข้างมากในคณะกรรมาธิการ ก็ย่อมต้องแก้ไขเพิ่มเติมไปตามความเห็นของพวกตนซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดา และเมื่อเรื่องดังกล่าวผ่านเข้าสู่การพิจารณาให้ความเห็นชอบในวาระที่ 3 วิปของฝ่ายรัฐบาลก็สามารถควบคุมการออกเสียงลงคะแนนให้ผ่านด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งได้ไม่ยากนัก ด้วยเห็นว่าได้แก้ไขจนเป็นที่พอใจแล้ว แต่พอร่างไปถึงวุฒิสภา ถ้าวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมให้แตกต่างออกไปอีก ก็จะมีปัญหาว่าวุฒิสภาซึ่งไม่มีพรรคการเมืองคอยกำกับการออกเสียงลงคะแนน การจะลงมติด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบเกินกว่ากึ่งหนึ่ง จึงไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าวุฒิสภาลงมติเห็นชอบในวาระ3ด้วยคะแนนเสียงไม่เกินกว่ากึ่งหนึ่ง ร่างนั้นก็ต้องตกไปเลยไม่ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในที่สุด ถึงแม้ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ต่างลงมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะคงจะเป็นเพราะ ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาต่างก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมกันจนเป็นที่พอใจแล้ว ดังนั้นเมื่อร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ถูกส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีหรือที่ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่วินิจฉัยว่ามีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ และข้อความที่ขัดหรือแย้งนั้นเป็นสาระสำคัญ เพราะรัฐสภาไปแก้ไขเพิ่มเติมเสียจนจำร่างเดิมที่ศาลรัฐธรรมนูญเสนอไปแทบไม่ได้ หรืออย่างต่ำ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ว่า ข้อความที่ขัดหรือแย้งนั้นไม่เป็นสาระสำคัญ แล้วส่งกลับมาให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมให้เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย มีหรือที่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาจะยินยอมแก้ไขให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าทำเช่นนั้นก็เท่ากับเป็นการถูกศาลรัฐธรรมนูญตบหน้า แต่ที่มันแย่ยิ่งไปกว่านั้นคือ ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา นอกจากจะต้องยอมถูกตบหน้าและยอมรับว่าสิ่งที่ตนเองแก้ไขไปเป็นความผิดพลาดแล้ว ยังต้องลงมติรับรองความผิดพลาดของตัวเองด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาผู้แทนราษฎรและของวุฒิสภาอีกด้วย ถามว่าจะมีสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาที่ไหนในโลก ยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเองลงไปได้ถึงขนาดนั้น สรุปแล้วผมขอฟันธงว่าชาตินี้ทั้งชาติ ต่อให้มีชาติหน้าด้วย ก็จะไม่มีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญตามความในมาตรา 300 วรรค 3 ที่กล่าวข้างต้นขึ้นมาใช้บังคับอย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ที่ได้รับผลกระทบและเสียประโยชน์ก็คือประเทศชาติประชาชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ถ้าจะถามว่าศาลรัฐธรรมนูญรู้สึกรู้สาอะไรกับความบกพร่องทางรัฐธรรมนูญที่มีสภาพร้ายแรงเช่นนี้หรือไม่ ก็คงไม่รู้สึกหรือจะแสดงตัวรับผิดชอบอะไรหรอกครับ อาจจะเห็นว่าดีซะอีก จะได้ถือโอกาสใช้ข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาและการทำคำวินิจฉัยพ.ศ. 2550 ไปเรื่อยๆ ถามว่าไม่ละอายใจกันบ้างหรือ ถามว่าไม่อายลูกศิษย์ลูกหาที่เรียนกฎหมายกับพวกท่านมาบ้างหรือ เพราะเวลานี้มันกลายเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ใช้ข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาและการทำคำวินิจฉัยพ.ศ. 2550 อยู่เหนือการบังคับของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 300 วรรค 3 ไปแล้วโดยปริยาย และยังไม่รู้ว่าท่านจะใช้ไปอีกนานสักเท่าไหร่ เพราะตราบใดที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ยังใช้บังคับอยู่ ตราบนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีโอกาสได้ใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นเครื่องมือในการใช้อำนาจและการปฏิบัติหน้าที่ และเมื่อเป็นเช่นนี้ก็คงไม่มีผู้ใดหรือองค์กรใดในประเทศนี้สามารถควบคุมตรวจสอบการใช้อำนาจหรือใช้ดุลพินิจในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง การยุบพรรคการเมือง และการถอดถอนทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติหรือแม้แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามอำเภอใจได้ ท่านผู้ชมครับ คำพังเพยโบราณที่ว่าอำนาจบาตรใหญ่นั้น ว่าไปแล้วยังจะเล็กไปสำหรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน และถ้าผมจะพูดว่าใหญ่กว่าศาลฎีกา ซึ่งเป็นเสาหลักและที่พึ่งสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรมของไทยมานับร้อยปี ก็คงจะไม่ผิดหรอกครับ เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ถือเป็นที่สิ้นสุดเด็ดขาดและผูกพันทุกองค์กร รวมทั้งศาลด้วย ซึ่งจะหมายความเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ว่า แม้แต่คำพิพากษาของศาลฎีกา ก็จะขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมิได้ ศาลรัฐธรรมนูญยิ่งใหญ่สักขนาดนี้ เห็นจะเป็นประเทศเดียวในโลกกระมัง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า เรื่องเหลือเชื่อเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ